ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง เจ็ด นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ ผมว่ามีไม่บ่อยนะ
ครับ
หรือหรืออาจจะเป็นครั้งแรกของประเทศไทยก็ได้ที่สร้างโรงละครเพื่อการแสดงชุดหนึ่ง
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ อันนี้
นี่คือไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเรื่องอื่นใดเลยเพื่อ Ong Bak โดยเฉพาะ
Ong Bak เลย เพราะว่าเป้าหมายเรา Ong Bak เนี่ยเรามองว่าสามารถที่จะแสดงต่อเนื่อง แล้วก็อยู่ได้ในระยะยาว
แล้วก็มีแฟนทั้งไทยทั้งเทศ
ถูกต้องครับ เพราะว่า
ทำให้มันเป็นที่ที่แบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวมาไม่ถึงกรุงเทพนะเราต้องมาดูหนังไทยเรื่องที่โดดเด่นมากเรื่องหนึ่งของประเทศนี้ที่ฉันยังชอบเลยฉันชอบคนจีนชอบกังฟูอยู่แล้ว
ใช่ครับ
พอเห็นมวยไทยเขาก็มันมากมีความสุขมาก
ครับ ใช่ครับเหมือน
คุณต้องมาดู
เราไปต่างประเทศเนี่ยเราไปอังกฤษ
อ่ะ
นอกจากไปดูบอลแล้วคือได้ไป
คุณไปดูบอล
ดูละครไปดูแฟนทอม
ไปดูละครเวทีเขา
ไปดูไลออนคิงไปดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งตรงนี้เมืองไทยเนี่ย
อ่า เราก็อยากให้ชาติอื่นมาเมืองไทยก็ต้องมาดู
เป็นแบบนั้นด้วย
อ่าแปลว่ามีการแปลภาษาให้ให้หมายว่ามีซับไตเติลให้ให้เขา
ครับ ไม่เลยครับ อาจจะเป็นแค่นำ
หรือเขารู้เรื่องจากจากโชว์เลย
ใช่ครับ เพราะว่าการแสดงเนี่ยเราตั้งใจเลยว่านี่เป็น universal
ไม่ต้อง
ไม่ต้องพูดใช้อากัปกิริยา
ไม่ต้องอ่า
แล้วก็เป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย
อ่า
นะฮะเพราะว่า Ong Bak เนี่ยประกอบไปด้วยเรื่องทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกัน
ครับ
นะครับ เรื่องการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทย
ครับ
ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว
ครับ
ศักยภาพของนักแสดงสตันท์เนี่ยที่ซ้อมมันอยู่เนี่ย
ท่านผู้ชมเห็นฉากนี้ไหมฮะนี่คือถนนข้าวสารใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้าวสารโรด
ครับ
มีกี่ฉากครับฉากใหญ่ๆ
ฉากใหญ่ๆมีทั้งหมดเจ็ดฉากด้วยกัน
มีต่อสู้กันในบาร์แน่ๆนะที่ที่เขาต้องสู้กับนักสู้หลายคน
ครับ ครับไล่ล่าสามล้อ
ไอ้บุญบุญทิ้งไล่ล่าด้วยสำล้อ
ครับ
หนีการไล่ล่าที่ข้าวสาร
free running หมุนตีลังกา
free running ไอ้ลอดรถอะไรมีไหม
มีหมดฮะ
เฮ้ย
มีหมดครับแล้วจะมีฉากสำคัญคือฉากต้นไม้ใหญ่
อ่า
ที่เป็นฉากเบื้องต้นของการเริ่มเรื่อง
อ่า
ใช่ไหมครับที่มีการ
ที่ คนจะต้องอ่าแย่งกันชิงธงบนต้นไม้อะไรเนี่ย
ถูกต้องครับแล้วก็ฉากสำคัญก็คือเรื่องการที่ขโมยเศียรพระ
ใช่ครับจุดเริ่มต้นของเรื่องคือคนไม่ดีมาขโมยเศียรพระ
จุดเริ่มต้นตรงนั้น ครับ
หมู่บ้านก็ให้นายบุญทิ้งเนี่ยเป็นตัวแทน
ใช่ครับ
ไปหาเศียรพระกลับมาให้หมู่บ้านเราให้ได้ไป
ครับเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายเลยการดำเนินเรื่องเนี่ยแล้วสนุกตื่นเต้น
ครับ ครับ เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี
ถูกต้องครับ
อ่า
แต่ห้ามไปทำที่บ้าน
อย่าไปทำตาม
<laughs> อย่าไปทำเลยใช่ครับ
ผมเห็นตัวอย่าง
ครับ
และหนึ่งในนั้นคุณปรัชญาปิ่นแก้ว
ครับ
พูดว่าเรื่องนี้สนุกกว่าหนังอีกผมแบบโอ้โหเฮ้ยพี่พูดงี้เลยเหรอหนังอะพี่เป็นคนกำกับนะ
ครับ
เรื่องนี้จะสนุกกว่าหนังอีกผมก็เลยพยายามนึกว่าเฮ้ยมันจะเกิดจากอะไรอ๋อ สมมุติเราดูมวยทางโทรทัศน์
ฮะ
ดูมวย
ก็อาจจะรู้สึกแบบหนึ่ง
ก็จะรู้สึกแบบหนึ่งแต่นั่งอยู่ในสนามมวยเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
อย่างนี้เลย
ถูกต้องครับ เหมือนหนังเราดูดูในโรงหนัง
ครับ
อารมณ์อีกแบบหนึ่งแต่การเล่า เล่าเรื่องภาพยนตร์เป็นการแสดงสดที่ไม่มีเทคเลยเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องที่ ยุ่งยากซับซ้อนเพราะว่าการเคลื่อนที่ของจากหนึ่งไปสอง สาม สี่ ห้าเนี่ย การจัดการต้องต้องเป็นระบบมาก
แล้วต่อเนื่อง
แล้วต่อเนื่อง
ผิดไม่ได้
ไม่มีไม่มีจังหวะในการพักเลยใจสำคัญครับ
เอาไปดูไปดู
ครับเราไปดูเบื้องหลังกันครับครับ
ไปดูใกล้ๆเลยนะ อันนี้เขาซ้อมอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อคือไม่ใช่ว่า ท่านผู้ชมหลากรสชาตินะมันไม่ใช่ว่ามาแล้วก็ตีกันอย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องมีราวนี่มันมี สนุกสนานตื่นเต้นตลกเฮฮามีหมดเลยใช่ไหม
สีสันเฮฮาครับ
อ่า
บันเทิง
คือเรานึกออกด้วยด้วยวิธีการของคุณถกลเกียรติคุณบอยเนี่ย
ครับ
เขาเขาทำให้มันนัวได้อะมันเหมือนส้มตำมันจะนัวมันจะ
ฮะ อ่าคือมันกลมกล่อมกลมกล่อมมันไม่
หลายรสชาติกลมกล่อม อ่ามันกลมกล่อมมันจะมีหลาย layer นะหลายชั้นนะฉากใช่ไหมเปิดเข้าเปิดออกอะไรอุตลุดเลยใช่ไหม
ครับใจกราฟิก อุตลุดเลยครับทั้งใต้เวที
วนไปดูวนไปดูได้ไหม
ได้เลยเราไปข้างหลังได้เลยครับตามเลย
จริงป่ะ ตามมาเลยตามเลย มากับเท่าแก่ เราปล่อยเข้าไปนะ สวัสดีครับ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 มันมีสิงโตด้วย โอ้เอาแล้วเว้ยเฮ้ย มาไม่บอกด้วย อันนี้อยู่ในช่วงซ้อมไม่เป็นไรครับ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ไงต้นไม้
ตามสบายเลยครับมีนักแสดงทั้งหมดนี่ที่ต้นไม้ใหญ่
สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับ อ๋อนี่ฉากหนึ่งของมันคือต้นไม้ตัวอย่างหนึ่งของอลังการที่ว่าเนี่ยคืออยากจะให้มันเหมือนกับว่าเป็นชีวิตจริง
ครับ ครับ
อะไรที่คิดว่ามันลงมาอยู่ในฉากไม่ได้ก็จะเอามาอยู่
การทำงานด้านหลังเนี่ยวันนี้เราได้เห็นเลยว่ามันซับซ้อนมากและต้องเข้ามาลงจุดที่ mark ไว้เพื่อการเคลื่อนออกไปเป็นเป็นระบบทีมนี้ไปจัดระบบจราจรในกรุงเทพสบายแล้วนะ
อ่า <laughs> เพราะเขาต้องไอ้นี่ออกไอ้นั่นเข้าไอ้นั่นลงไอ้นี่ไป
คนดูอาจจะไม่รู้เลยว่ามาได้ยังไงแต่ข้างหลังเนี่ยมันวุ่นวายไปหมดเลยเห็นไหมครับการวุ่นวายในแต่ละส่วนเนี่ยมันต้องมีการวางแผนเป็นระบบ
อ่า แล้วทั้งหมดจะเกิดขึ้นโดยคนที่นั่งดูอยู่ไม่รู้เรื่องมันจะต่อเนื่องกันไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไม่รู้เรื่องเลย ถูกต้องครับ ไม่มีคัดไม่มีโอกาสหยุด
ไม่มีคัดไม่มีหยุด
ไม่มีเทค
ไม่มีพักครึ่ง
ไม่มีพักครึ่ง
ดูกัน ยาวๆทีเดียวเพลินเลย
เห็นไหมครับรถไปละ
ตามรถไปดูไหมเขาจะเป็นฉากอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวระวังอ๋อนี่ไงฉากกระจก
ครับ นี่ขากระจก
ต้องมี มีหนีผ่านกระจกกระจก standby เอา
แต่ของจริงเนี่ยมีเหมือนมีคนขับ
ครับ
นะฮะแต่มีการพลเคลื่อนเนี่ยจะไม่เห็นว่ามันเคลื่อนมายังไงมันมันขับจริงออกมา
อ่า ในถนนข้าวสารเนี่ยเขาก็มีสิงโตมีเหมือนชีวิตจริงนั่นแหละเพราะใช่ไหมเอาหลบหลบหลบของสิงโตเขาหน่อยสิงโตออกไม่ได้
ก็ ถึงตัวออกไม่ได้
มีสิงโตมีอะไรในระหว่างที่ ตัวพระเอกคือบุญทิ้งเนี่ย เข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความชุลมุนวุ่นวาย
ครับ
ว่า ว่าท่ามกลางความสนุกของผู้คน
มีการไล่ล่าต่อสู้ช่วงชิงเพราะมันผสมความบันเทิงถ้าถ้าดูแอคชั่นอย่างเดียวบางทีมันเหนื่อย
มีการไล่ล่าต่อสู้ โอ้ โหเขาทำเร็วมากนะครับเก็บของจากเซ็ต รถมาโอ้โหนี่บางส่วนนะมีกระจก
รถมา รถมา
โอ้โหนี่ฉาก คือในเรื่องมีคนกัน ระวังมาโดนเรานะ
เตี่ยนี่เป็นแค่การซ้อมนะครับของจริงมันจะมีเรื่องแบบ
นี่แค่ซ้อมนะนี่แค่ซ้อม เอาเลยเว้ยเอาเลยมีข้ามกระจกนี่ นี่ดู นี่ต้องเชียร์ ไปทั้งคู่
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
เร็วมาก คือ ท่านจะไม่รู้เลยว่ามัน มันเหมือนไม่มีเวลาหายใจเลยนะทุกอย่างมันจะต่อกันไปเรื่อยๆอ๋อนี่หนีมาอีกฉากอะ
นี่ไม่ฉากหนึ่งฉากเปลี่ยนมาตรง
มาถึงอ๋อที่เมื่อกี้ผมมา
ฮะ
สะพานพระรามแปด เอาละครับขอให้เขาหยุดซ้อมพอดีเขาหมดช่วงเบรกพอดี
ครับ
เลยมายืนล้อมกันเหมือนจะมีเรื่อง เพราะหน้าตาพร้อมมีเรื่องหมดทุกคน นี่คือหนึ่งส่วนหนึ่งของทีมสตัน
ครับ
ที่ทำงานเรื่องนี้ถ้าท่านผู้ชมเป็นแฟนรายการจำน้องตองได้ น้องตองลูกพี่พนา พี่พศ
พด
พี่พศพี่กิต พี่แป๊ะ
แปะ
ความยากของมันคืออะไรครับถึงต้องไปเอาทีมใหญ่ขนาดนี้แล้วจำนวนผมดูจำนวนนักแสดงหลักร้อยเนี่ย
โอ้โห
รวมสตันหมดประเทศเลยไหมเนี่ย
อ๋อก็ก็เกือบหมดนะครับเราก็เอาแต่เจ๋งๆมาเลยครับพี่
ครับครับ ยอดฝีมือมา
เอายอดฝีมือมาลงกี่คนฮะโดยประมาณ
ตอนนี้นักแสดงทั้งหมดมีแปดสิบเจ็ดคนครับ
เห็นคุณบอกว่ามันจะมีศาสตร์อย่างอื่นมาด้วยใช่ไหมไม่ใช่แค่สตัน
ใช่ครับเพราะว่าโอ้เรามีในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีไทยด้วย
คุณต้อง
มีนาฏศิลป์ด้วย
ลำเต้น
ใช่
ใช้
ลำ
ใช่ครับ
นาฏศิลป์ด้วย
ฟ้อนเต้น
ใช่ครับ
ได้พร้อมเพรียงสวยงาม
แล้วแต่ละคนเนี่ยทดแทนตำแหน่งกันได้
ใช่สตันก็ต้องไปรำได้ด้วย
ก็จะ ก็อย่างพี่ดูเห็นนะฮะก็จะมีพวก
ครับ
บี-บอยด้วยพวก free running ด้วยที่จะต้องเอาเข้ามาเสริม
ฟรีรันนิ่งด้วยบีบอยด้วย
ครับ กายกรรมด้วยอะไรพวกนี้
กายกรรมด้วย
ครับ
มายากลนะฮะมาหมดเลย
มายากลด้วย
ใช่ครับ
แล้วคำถามพี่ตู่บอกว่าทำไมต้องใช้สตันพี่แป๊ะทำไมต้องใช้สตันนะ
อ่า
ครับ ก็สตันนี้ส่วนใหญ่เขาจะเก่งกันอยู่แล้ว
ครับ
เรามาเสริมการตกสูง วิธีการตกสูง การรับ act การเล่นบนเวที
ครับ
ในการแสดงสดลายการแสดงสดกับภาพยนตร์ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับ
ผมเห็นส่วน ส่วนดีและส่วนโหดสำหรับสตันดีคือส่วนมากสตันไม่ค่อยได้เห็นหน้าไง
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่
เป็น
นี่นี่เป็น
ปึ๊บพอมาใกล้ปั๊บเป็นพระเอกไงฮ่า
ออกมาข้างหน้าละ
ครับ
ฉันเองแต่ส่วนโหดคือผมว่าหนังมันถ่ายเฉพาะฉากนี้แล้วมันก็หยุดได้อันนี้คุณต่อยสามคนคุณต้องต่อยสามคนนะเมื่อกี้ผมดูแบบ
แต่ภูมิใจ ใช่ครับ ไม่มีหยุดครับ
โอ้โหคนเดียว
ต่อเนื่อง <laughs> ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องครับ
เออเหมือนกับเหมือนสู้กับสามคนจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ
พอสู้ไอ้นี่เสร็จไอ้ตัวนั้นมันมาเขาต้องตีต่อแล้วอ่ะยากสุดคืออะไรตอง
ผมว่าคิวต้นไม้ครับ
อ่า
ในในโชว์ว่ามันเป็นคิวที่เล่นกับการตกที่สูงก็จะต้องมีคนที่ตกจากยอดสูงสุดลงมาซึ่งแม้ว่าเราจะมีเบาะรองหรือ
ที่สูงครับ
อุปกรณ์อ่า
ว่าลงเบาะอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าลงผิดวิธีหรือลงไม่ถูกต้องมันก็
มันต้องสมาธิดีและพลาดไม่ได้เลยครับ
อันตรายได้
อ่
ห้ามพลาดเด็ดขาด
เจอแสงสีเจอคนดูเจออย่างเงี้ยก็ต้อง
า
ครับ
ใช้สมาธิใช่
ต้องสมาธิดีๆ
ต้องสมาธิดีๆครับ
ใช่ครับผมคิดว่าฉากนี้อันตราย
พี่วินิจเมื่อกี้บอกอะไรนะมีอะไรที่เรานึกไม่ถึงด้วยคุณใช้คนที่เคยทำมายากลกับคุณเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์มาเกี่ยวเนี่ยเฮ้ยมายากลก็เกี่ยวด้วยเหรอ
ครับ อ๋อ ตอนนี้เราเราได้ คนไทยคนหนึ่งชื่อแพทริกนะฮะ
อ่า
เป็นหนึ่งในทีมงานของเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์
ครับ
นะครับก็มาให้คำแนะนำบางบางส่วนของเรา
ครับ
นะครับอย่างบางฉากเนี่ยซึ่ง ฉากอยู่ๆเนี่ยมีเสื้อแล้วก็อยู่ก็หายไป
เชือก
เสื้อแตกเสื้อแตกกระจายออกไปกลายเป็นกล้ามใหญ่เป็น
เสื้อหายไปเสื้อแตกก็เป็นเทคนิคเป็นทริคเป็นทริค
ดูซิว่าจะทำยังไงนะไม่บอก
แล้วความจริงยังมีอีกนะมันยังมีอีกที่แบบว่าเคลื่อนที่อะไรเงี้ยซึ่งยังยังเติมเติมแต่งในในฉากอีกในต่อต่อไปครับ
ไม่บอกแล้วผู้ชมเดี๋ยวก็ดู อ่า อ่า อยากดูจะได้ดูเมื่อไหร่ครับ
จะได้ดู ตอนนี้เลยครับ
ฮะ
คุณดูเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเลย
ผมได้ดูเดี๋ยวนี้
ได้ดูเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเอาจริงเลยนะ
ฮะ
ครับ
แล้วคนอื่น
แต่คนอื่นจะดูตั้งแต่หลังวันที่เก้ากุมภาพันธ์เป็นต้นไป
อ่
อ่า
นะครับ
า นะฮะมาชมกันครับคือผมว่าใครเป็นแฟน Ong Bak เนี่ยไม่ดูอันนี้ มันเหมือนไม่ไม่จบยังไงไม่รู้นะ <laughs> ไม่ดูไม่ได้เลยนะ
มาดูฝีมือคนไทยกันครับ
มาดูฝีมือคนไทยล้วนๆและตั้งใจจะทำให้ศิลปะ ความสามารถการต่อสู้แบบไทยเดิมเป็นที่เลื่องลือให้ต่างชาติมาดูกัน
ครับ
ใช่ครับพี่
อยากให้เป็นที่หนึ่งที่ทุกชาติมาดูโอเคขอบคุณทุกท่านมากเลยครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับ
พวกเราพอไหม
มากครับ อ๋อ
เดี๋ยวเราไปนั่งดูกันเปิดให้ดูกัน
ผมไปนั่งรอดูนะพี่นะ
อะไร
ครับ
ไปเลยไปเลย
พี่
อ่า ขอบคุณคุณวินิจเลิศรัตนชัยมากๆนะครับเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะทำให้เศรษฐกิจของเราดีขึ้นที่ทุกชาติจะมาดูกัน
ครับ ครับ
ขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณมากครับขอบัคุณมากครับ
บ วันนี้เวลาหมดแล้วครับลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า
นี่คือมรรคาแห่งกูนักสู้ไทยผมจิตและกายให้เป็นยอดคน ดำลงหนทางอ่อนน้อมโมที่ตัวตนพาดุงคุณธรรมมีเมตตา แต่หากว่าใครมารุกบุกฝ่าเข้ามาท้าตีต่อให้มีฤทธิวิเศษดังเทวดา จะเหยียบให้จมพื้นดินให้หลาบจำที่ยามมามาเข้ามาทำไมกลัวนี่คือวิชาพาหุยุทธอาวุธกล้าแกร่งเพลงมวยร้อนแรงลุกด้วยธาตุไฟ มัดเข่าและเท้าศอกโจมตีได้ว่องไวบุกกระนำเข้าไปดังสายทาน นี่คือมรรคาแห่งกูนักสู้ไทยผมจิตและกายให้เป็นยอดคน ดำลงหนทางอ่อนน้อมโมที่ตัวตนพาดุงคุณธรรมมีเมตตาแต่หากว่าใครมา